เปิดตัวแล้วที่อินโดนีเซีย Samsung Galaxy A ศูนย์ หนึ่ง Core น้องเล็กสเปคครบในราคา สองพัน ต้นๆ มาพร้อม Android สิบ Go Edition จอ HD+ ห้าจุดสาม นิ้ว แบต สามพัน มิลลิแอมป์เตรียมเข้าไทยเร็วๆนี้ เปิดตัวแล้วที่อินโดนีเซีย Samsung Galaxy A ศูนย์ หนึ่ง Core น้องเล็กสเปคครบในราคา สองพัน ต้นๆ มาพร้อม Android สิบ Go Edition จอ HD+ ห้าจุดสาม นิ้ว แบต สามพัน มิลลิแอมป์เตรียมเข้าไทยเร็วๆนี้ ล่าสุดได้มีการเปิดตัว Smartphone น้องเล็กจากตระกูล Galaxy A Series ออกมาเพิ่มเติมอีกหนึ่งรุ่นแล้วครับ ที่ประเทศอินโดนีเซีย นั่นก็คือรุ่น Samsung Galaxy A ศูนย์ หนึ่ง Core โดยมีดีไซน์จอใหญ่อัตราส่วน สิบแปดจุดห้าต่อเก้า ขนาด ห้าจุดสาม นิ้ว พร้อมฝาหลังดีไซน์ two-tone ส่วนสเปคจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด คูณ หกสิบเจ็ดจุดห้า คูณ แปดจุดหก มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัม หน้าจอแสดงผล พี แอล เอฟ ที เอฟ ที แอล ซี ดี Full Screen Display ขนาด ห้าจุดสาม นิ้ว ความละเอียด HD+ เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ พิกเซล อัตราส่วน สิบแปดจุดห้าต่อเก้า ใช้ชิปประมวลผล MediaTek เอ็ม ที หกเจ็ดสามเก้า Quad Core ความเร็ว หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ให้แรมมาที่ หนึ่ง กิก ส่วนรอมให้ไปที่ สิบหก กิก รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ microSD สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิก ระบบปฏิบัติการ Android สิบ Go Edition ให้กล้องหลังความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ รองรับเครือข่าย สี่จี แอล ที อี รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ มีพอร์ตเชื่อมต่อแบบ Micro ยู เอส บี มีทั้งหมด สาม สีคือ สีน้ำเงิน สีแดง และสีดำครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ สามพัน มิลลิแอมป์ Smartphone รุ่น Samsung Galaxy A ศูนย์ หนึ่ง Core เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน รูเปียที่อินโดนีเซีย หรือประมาณ สองพันสี่ร้อย บาทครับ นอกจากนี้ยังมีข่าวดีของแฟนๆชาวไทยด้วยครับ เพราะได้มีรายชื่อของ Samsung Galaxy A ศูนย์ หนึ่ง Core ที่มีรหัสว่า เอช เอ็ม เอ ศูนย์ หนึ่ง สาม จี สแลช ดี เอส ได้ผ่านการรับรองจากทางกสทช ที่บ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จึงเป็นการยืนยันได้ว่า Smartphone น้องเล็กรุ่นใหม่นี้จะเข้ามาทำตลาดที่บ้านเราอย่างแน่นอนครับ แต่จะเป็นเมื่อไหร่นั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ